ไพเราะศาสตร์
ก็จะมีฉันอยู่ข้างกาย ค่อยๆเรียนรู้กันไปจากตรงนี้ เรียนรู้กันไปด้วยความรัก
สวัสดีครับ ผมวินจาก R9 นะครับผมก็วันนี้จะมาสอนเพลง ค่อยๆเรียนรู้นะครับ ก็สำหรับเพลงค่อยๆเรียนรู้นะครับ ก็ในแผ่นที่อัดไปเนี่ยตอนนั้นตั้งเป็น E ตรงนะครับ แต่ว่าปกติที่วงจะเล่นเป็น E flat หลายๆเพลงก็จะเป็น E flat เดี๋ยวผมเล่นช้าๆให้ดูนะครับผม จริงๆ อันนี้มันก็มีหลักๆ แบ่ง part เป็นแค่ 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือมันใช้ hammer on กับ pull off นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือว่ามันเล่นเป็นคู่กันเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เอา2อันนี้มาผสมกัน
ค่อยๆเรียนรู้กันไปจากตรงนี้ เรียนรู้กันไปด้วยความ
แล้วก็ท่อนสุดท้ายก็จะเป็นท่อนที่ใช้เป็นคู่สายเอานะครับ ตรงนี้เป็น hammer on pull off นะครับ เริ่มจากเฟตที่ 14 นะครับ แต่ว่า ผม pull off มาไกลเลยมาเฟตที่ 10 จาก 14 มา 10 เลยก็เป็น นี่ก็เป็นเฟตที่ 10 เหมือนกัน แต่ข้ามสายมานะครับ เป็นสายนี้เป็นสายที่ 2 นะครับ ตรงนี้ก็ใช้ pull off จาก 10 ไปเป็น 14 เหมือนกัน แล้วก็เป็น วนกันมาอย่างนี้ มันจะวนๆนิดนึง อันนี้ก็ pull off จาก 14 มา 10 แต่เป็นสายที่ 2 อีกนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ไล่ธรรมดาแต่แค่ข้ามสายนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยฮะ แต่ว่าเล่นวนเป็นลูปนะครับ มันก็จะเป็น แล้วก็เล่นวนไป แล้วตอนสุดท้าย เป็นคู่สายของสาย 1กับสาย 3 มันจะข้ามกันไปนะครับ แค่นี้ โอเคครับก็อันนี้เดี๋ยวจะสอนท่อนโซโล่นะครับของเพลงค่อยๆเรียนรู้นะครับ
ค่อยๆเรียนรู้กัน
ช่วงแรกมันก็เป็นเมโลดี้ครับตามที่ได้ยินเมื่อกี้มันก็จะเป็นแบบว่า นี่นะฮะ ก็เป็นประโยคนึงแล้วก็ นี่ก็เป็นอีกประโยคนึงนะครับรวมกันแล้วมันก็จะเป็น แค่นี้ก่อนแล้วก็จะเป็นท่อน tapping เป็นอย่างนี้ ประมาณนี้ครับแล้วก็เอาแต่ละท่อนมาต่อเล่นต่อกัน ค่อยๆเล่นทีละท่อนนะผมทำตอน tapping ให้ดูอีกทีนึงนะครับ เป็น fret ที่17แล้วก็10แล้วก็12มี3ตัว แต่นี้จะเลื่อนลงมาเป็น16นะครับ16แล้วก็7 9ก็จะเป็น แล้วก็เป็นตรงนี้ตอนจบแค่นั้นนะครับเล่นรวมกัน ครับโอเคครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของเพลงค่อยๆเรียนรู้นะครับ ยังไงก็ลองกลับไปแกะเล่นดูนะครับแล้วก็ใครชอบเพลงนี้สามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่ดอกจัน1231168นะครับผม วันนี้ก็หมดเวลาของไพเราะศาสตร์แล้วไว้มีโอกาสเจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับ
ค่อยๆเรียนรู้กันไปจากตรงนี้ เรียนรู้กัน